สวัสดีครับนักเรียนของคุณครูที่น่ารักทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ได้เจอกันนาน สบายดีกันหรือเปล่า เช็คความพร้อมการตื่นตัวของเราก่อนนะครับ ปรบมือ5ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบมาอีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ปรบไปทางซ้าย ย้ายไปทางขวา ปรบไปข้างหน้า หัวเราะฮ่าฮ่าดังดังฮ่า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  สวัสดีครับนักเรียนป.2 ที่น่ารัก ของครูหยกทุกคนนะครับ วันนี้ครูหยกจะพาเรามา ทำคณิตศาสตร์เรื่องการบวกนะครับ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนคือการบวกจำนวน ในปากกาครูหยกเป็นอะไรเนี่ย คือเรื่อง การบวก จำนวนที่ผลบวกไม่เกิน100ไม่เกิน100คืออะไร 99 98เนี่ยลงมาเรื่อยๆ97มาเรื่อยๆจนถึง3 2 1คำตอบมันจะอยู่แค่นี้เนี่ย1จนถึง99คำตอบไม่เกิน100หรือตอบ100ก็ได้ โอเคไหมครับนี่คือคำตอบจะอยู่ในสีน้ำเงินนี่ที่ตอบได้มาดูกันมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราเปิดไปนะครับ หาคำว่าชุดที่1ให้เจอก่อนแต่ครูหยกจะพาทำชุดที่1นะครับอันนี้บอกว่า มีการทด นะครับก็คือมีตัวทดทบทวนก่อน ครูหยกถามให้หนูตอบพร้อมกันเสียงดังฟังชัดนะครับ2บวก1เท่ากับอะไร ตอบอะไรครับ3เก่งมาก เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวครูหยกจะให้หนูลองอีกนะครับ เดี๋ยวมาลองกันอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ลองก่อนที่จะไปบวกของป.2 เราลองมาทบทวนของป.1 ก่อน ตอบพร้อมกันครับ อันนี้ในเอกสารหนูไม่มีนะอันนี้ครูทบทวนให้0บวก1ตอบ1 1บวก1ตอบ2 3บวก1ตอบ4 2บวก1ตอบ3 4บวก1ตอบ5 1บวก2ตอบ3 3บวก2ตอบ5 2บวก2ตอบ4 1บวก3ตอบ 4 2บวก3ตอบ 5 ที่ครูหยกพูดมาถ้าใครยังตอบ ไม่เร็วหรือ ยังคิดไม่ได้ เรื่องที่เราจะเรียน เรื่องนี้จะยากมากสำหรับเราฉะนั้นถ้าใครไม่ได้อันนี้เป็นของป.1 นะที่ครูหยกให้ทำที่พาถามเนี่ย ให้หนูทบทวนจนมันได้นะลูกถ้าหนูไม่ได้หนูจะบวกเลขของป.2 ไม่ได้เลย
Oh no!
โอเคไหมครับ ทีนี้มาดูของป.2 เรานะครับเขาบอกว่าการบวกแบบมีตัวทดเลยเพราะว่าแบบไม่มีตัวทดป.1 เราเรียนมาแล้วนะครับมาดูป.2 อันแรกอันนี้คือการบวกเลข อันนี้เรียกว่าหลักอะไรเลข6อยู่หลักหน่วยกับหลักเลข1หลัก10อันนี้เลข6อยู่ในหลักหน่วย2ตัวกับ1ตัวพูดง่ายๆนะครับ ดู6บวก6ได้อะไร6บวก6ได้อะไรครับ เท่าไหร่12ถ้าหนูบอกว่าได้12ให้หนูทำแบบนี้ ให้หนูเอาเลขตัวด้านหลังเลขอะไรนี่เลข2มาใส่ตรงนี้ แล้วอันนี้เลข1มาเป็นตัวทด หลังจากนั้น1บวก1ได้2
Wow.
เข้าใจไหมครับเนี่ย ดูอีกสักข้อหนึ่ง ถ้าใครไม่ทันก็ stop หรือรีกลับนะครับดู7บวก4 7แล้วก็8 9 10 11 11ใส่ อะไรครับ เวลาใส่ตัวหลัง ใส่1ทดอะไรทดตัวหน้าทด1จากนั้น1บวก1ได้2แล้วครูหยกจะลองทำฝั่งนี้ให้ดูนะข้อ6ข้อ7เนี่ย ดู อันนี้คือ1หลัก กับ2หลักไม่ต้องกลัวนะครับถ้ามันตรงกันเนี่ยเห็นไหม เวลาตั้งบวกก็ต้องตั้งให้ตรงกันใช่ไหมเริ่มจากด้านหลังมาเนี่ยเริ่มจากหลักหน่วยเนี่ย9บวก3 9ไว้ในใจ9แล้วก็10 11 12ได้12ใส่อะไรใส่ตัวหลังเลขอะไรเนี่ย2ใส่2ทด1ทีนี้ตรงนี้มีเลขไหมนี่ไม่มีอันนี้เลขอะไรครับ2ก็2บวก1ได้3ตอบ32ต่อมาข้อที่7ดูนะครับ5บวก5ได้อะไร5แล้วก็5ไว้ในใจ5แล้วก็6 7 8 9 10 5บวก5ได้10เวลาใส่ตัวหลังเลขอะไรนี่0ทดตัวหน้าตัวหน้าเลขอะไรเลข1 3ไม่มีตัวบวกเลยแต่ว่า3รวมกับ1ตัวทดนี้ได้4ตอบ40เดี๋ยวจะทำให้ดูอีก 8บวก2ได้อะไรครับ8บวก2 8เวลานับก่อนลูกเอาเลขที่มากไว้ในใจ8กับ2ใครมากกว่ากัน8เอา8ไว้ในใจ8แล้วก็9 10ฉะนั้น8บวก2ได้10เวลาใส่ตัวหลังเลขอะไรนี่0 8บวก2ได้10ใส่0ทด1 1บวก1ได้2ในกระดาษของหมูเนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กนะหนูต้องฝึกเขียนตัว เล็กนะลูกให้มันพอดีปกติครูหนูเขียนตัวใหญ่มากเลยครูเลยอยากทำเล็กๆให้หนูจะได้ฝึกเขียนตัวครึ่งบรรทัดไปในตัวด้วย ต่อมาดูนี่9บวก37เอา9หรือเอา7ไว้ในใจครับอะไรเยอะกัน9เอา9ไว้ในใจ9แล้วก็10 11 12 13 14 15 16ตอบ16ใช่ไหม9บวก7เวลาใส่ตัวหลังเลขอะไรครับ6ใส่6ทด1เวลาทดขึ้นไปสูงๆก็ได้ใส่ให้มันสูงๆจะได้เหมือนกัน ต่อมา3บวก1ได้4นี่ตอบ46เดี๋ยวครูทำให้ดูนะครับชุดแรกนี่ ต่อมา26บวกกับ5เอา6ไว้ในใจบวกไปอีก5 6แล้วก็7 8 9 10 11ใส่อะไรครับเนี่ย ใส่1ทด1 2บวก1ได้3ตอบ31ต่อมา8บวก43 8กับ3ใครเยอะ8เอา8ไว้ในใจ8แล้วก็9 10 11ใส่อะไรเวลาใส่ตัวหลังใส่1ทดอะไรครับเนี่ย ทด1ต่อมา4บวก1ได้5ตอบ51โอเคไหมครับต่อมานะเนี่ย8บวก4ได้อะไร8แล้วก็9 10 11 12เวลาใส่ตัวหลังเลข2แล้วทดตัวหน้าตัวหน้าคือเลข1 2บวก1ได้3ตอบ32ทีนี้ดูนะครับ9บวก55 9กับ5ใครเยอะ9 9ไว้ในใจ9แล้วก็10 11 12 13 14 14เวลาใส่ตัวหลังเลข4ทดตัวหน้า5บวก1ได้6ตอบ64โอเคไหมครับเนี่ย ที่เราทำมานี่10ข้อนะครับ นี่เขียนตามลงไปนะครับ stop ไว้แล้วหนูก็เขียนตามลงไป ทีนี้พอหนูทำเสร็จชุดที่1แล้ว มันจะมีชุดที่2นะครับ ให้หนูทำเองนะครับ ครูหยกจะไม่พาทำให้หนูทำก่อนแล้วสัก 2-3 วันครูหยกจะมาทำเฉลย ทำคลิปเฉลยให้แล้วหนูค่อยมาตรวจเองนะครับ ชุดที่2ชุดที่3ก็เหมือนเดิมนะครับ2หลักกับ1หลัก ดูตามไปเรื่อยๆนะครับ ชุดที่4ดูในที่ครูถ่ายเอกสารให้หนู ชุดที่4ชุดที่5ก็ยังเหมือนเดิมที่ครูหยกพาทำอยู่นะครับ ชุดที่5แล้วนะ ชุดที่6ต่อมาชุดที่6เนี่ยมันจะไม่เหมือนแล้ว บางคนตอบได้แล้ว ทำมา5ชุดแล้วมองปุ๊บตอบได้เลยว่า11บวก9ได้20ตอบ20เลยแต่ถ้าใครทำไม่ได้ดูนี่นะครับ11บวก9ให้มาแปลงจากประโยคสัญลักษณ์เนี่ยแนวนอนเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ให้มาเป็นการตั้งบวกอันนี้เลขอะไรครับ11ให้เขียนไว้ เครื่องหมายอะไรนี่บวกใส่ไว้ตรงนี้ เลขอะไรครับ9เวลาใส่9ใส่เริ่มจากด้านหลังนะครับแบบนี้ก็ถูกต้องนะ ถ้าหนูมาใส่9ตรงนี้คือผิดนะครับห้ามใส่ตรงนี้นะเวลาใส่ต้องเริ่มใส่จากหลักหน่วย9แล้วหนูก็บวกปกตินี่แหละ9บวก1ได้10เวลาใส่ตัวหลังเลข0ทดตัวหน้า1บวก1ได้2ข้อนี้เลยตอบ20เดี๋ยวทำให้ดูอีกสักข้อหนึ่ง เอาอีกแค่ 2-3 ข้อก็ได้เอาข้อนี้ก็แล้วกัน47บวก8นะครับดู47บวก8เห็นไหมเวลาครูทำ เขียน47ตัวตั้งนี้ไว้ก่อนแล้วก็ตัวบวกเขียนทีหลังเวลาไล่จากหลักหน่วยออกมานะครับ ห้ามมาใส่เลข8ตรงนี้นะให้ใส่ตรงนี้8บวก7เอา8ไว้ในใจ8แล้วก็9 10 11 12 13 14 15ได้15ใส่ตัวหลังใส่5ทด1 4บวก1ได้5ตอบ55เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกนะครับ เอาข้อไหนดีเอาข้อ7นี้ก็แล้วกัน5ดูนะนี้มันเป็น1ตัวบวกกับ2ตัวนะครับดูดีๆ5บวกกับ69เห็นไหมเวลาใส่ เลขด้านหลังต้องตรงกันต้องมีเลขตรงกันเสมอนะครับเขียนให้มันตรงกัน 5บวก9ได้9แล้วก็10 11 12 13 14 14เนี่ยใส่อะไรใส่4ทด1 6บวก1ได้7ตอบ74ได้ไหมนี่ได้ไหม อีกข้อสุดท้ายก็แล้วกันในหน้านี้9บวก87อันนี้9บวก87เห็นไหมเลขด้านหลังต้องตรงกันครับ9บวก7 9แล้วก็10 11 12 13 14 15 16 16ใส่ตัวหลัง เลข6ทดตัวหน้าเลข1 8บวก1ได้9ตอบ96เป็นยังไงกันบ้างครับ แล้วครูจะย่อลงให้ หนูก็เขียนคำตอบลงไป ใส่วิธีทำไว้ด้วยก็ได้เขียนไว้นะครับ แล้วจะให้หนูทำเองนะครับทีนี้ต่อมาสต็อปไว้แล้วเขียนนะต่อมา มีเหมือนเดิมที่ครูหยกพาทำไปแล้วทำเองนะครับชุดที่7ชุดที่8ชุดที่9ชุดที่10ต่อมา การบวกเลข2หลัก กับ2หลักนะครับ ครูหยกจะทำให้ดู ดูนะครับทำยังไง อ่านว่า14บวก16เวลาบวกจากด้านหลังมาก่อนนะครับ4บวก6แต่ว่าบอกว่าครูหยกบอกว่าเวลาบวกตัวมากไว้ในใจ6ก็6บวก4 6แล้วก็7 8 9 10ได้10เวลาใส่ตัวหลัง ทดตัวหน้า1บวก1ได้2 2บวก1ได้3ตอบ30ดูอีกสักข้อสิ9บวก7 9บวก7ได้16ใส่ตัวหลัง ทดตัวหน้า นี่2บวก4ได้4แล้วก็5 6ทด1ได้6บวก1ได้7แบบนี้นะครับ ลองทำดูนะนี่ที่เหลือนี่ทำดู ทำมาครับนี่ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุดที่7ชุดที่8ชุดที่9ชุดที่10ชุดที่11ชุดที่12ชุดที่13ชุดที่14ชุดที่15นี่ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเลย ถึงตรงนี้พอทำถึงชุดที่15นะครับ พอแล้ว สรุปนะครับ วันนี้ที่เราเรียนไปมันจะมีอยู่แบบนี้ดูเป็นยังไงบ้าง 11 บวก 19 เอาใหม่ 11 บวก 9 ครับ นี่ทบทวนให้นะก่อนจะจบ 9 บวก 1 ได้ 10 4 0 ทด 1 1 บวก 1 ได้ 2 อันนี้คือ 2 หลักกับ 1 หลัก อีกแบบหนึ่ง อันนี้คือ 2 หลักกับ 2 หลักนะครับ ดูเวลาบวก ให้เอาตัวหลังบวกกันก่อน8บวก4 8ไว้ในใจ ตัวมากไว้ในใจ 8 แล้วก็ 9 10 11 12 เวลาใส่ตัวหลังนะครับ ทดตัวหน้า แล้วก็3บวก5ได้ หรือเอา5บวก3ก็ได้เพราะ5เยอะกว่า5นี่จะ5แล้วก็6 7 8 ได้ 8 แต่มีตัวทดไหมทด1 8บวก1ได้ 9 ตอบ 92 แบบนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยทำไม่ได้ นักเรียนก็รีกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปใหม่ครับ ดู2รอบ 3 รอบให้เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆ ให้ผู้ปกครองโทรหาครูหยกนะครับ เบอร์นี้ 082 212 1195 สำหรับวันนี้ครูหยกขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย